ครับ คือ sideway ออกข้างกับ หลุดลงมาทดสอบ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะครับ นะการทดสอบ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ มันผมมองผมมองอยู่สองกรณีคือ อาทิตย์นี้ sideway และอาทิตย์หน้ากระชากลงมาครับแค่ในสัก สองสาม วันแล้วก็ซื้อกลับอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยอาจจะมีการกระชากแล้วซื้อกลับแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า มีโอกาสครับเป็นไปได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราต้องตามรับตัวนี้ก่อนครับถ้ารับอยู่ราคายกตัวนะครับก็ มารอดูพฤติกรรมแถวๆหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์อีกครั้งหนึ่งเป็นแนวสำคัญนะครับแต่ผมให้น้ำหนักในกรอบนี้ นะครับให้น้ำหนักไปก่อนนี้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดก็อยู่เฉยๆก่อนดีกว่าครับ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเข้าสู่เนื้อหาของบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้ดีกว่าครับก่อนอื่นก็ต้องขออภัยด้วยครับอาจจะมาช้ากันสักนิดหนึ่งนะครับแต่จริงๆเนี่ย เมื่อคืนเราได้คุยกันไปพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับในรายการกูติดทองนะครับสำหรับแผนการเทรดผมก็เลยมองว่า ราคามันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับก็เลยอ่ะมาสายกันสักนิดนึงเผื่อจะได้ดูจังหวะราคาที่มันอัปเดตกันเข้ามาด้วยนะครับนะซึ่ง เช้านี้ราคาก็เทขายออกมาครับจากการปิดสัญญาณของแท่งเมื่อคืนนะครับซึ่งก็ไม่ได้ผิดแปลกไปจากวิเคราะห์อะไรนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับว่าราคามีโอกาสเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบนี้นะครับนะคือคือกรอบที่ผมวางเอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับก็ยังมองว่าราคามีโอกาสครับจะเคลื่อนตัวอยู่ในนี้นะครับเพราะฉะนั้น จากเมื่อคืนราคาเทขายลงมาก็ลงมาที่รับก็ยังไม่ได้ผิดแปลกแต่อย่างใดนะครับ <coughs> หลังจากลงมาทดสอบตอนนี้ก็มีการรีเทสมีการทดสอบอยู่พอสมควรนะครับอ่ะแต่ทีนี้เรามาดูครับคือเนื่องจากวันนี้ก็รับสัญญาณมาแล้วเนาะ แต่อย่างที่บอกครับว่าระวังสักนิดนึงรับตัวนี้เนี่ยมันเพิ่งทดสอบมาแค่ครั้งเดียวนะครับมันอาจจะทดสอบยกแล้วหลุด ก็ได้ นะอาจจะทดสอบยกแล้วหลุดก็ได้ ให้ระวังกันให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดราคายกขึ้นมาแล้วไปไม่สุดทางนะครับแล้วกลับตัวแค่กลางทางนะครับอันนี้ผมมองไว้แถวแถวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะครับคือถ้าเกิดราคาขึ้นมาทดสอบ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ อีกครั้งหนึ่ง แล้วไม่สามารถที่จะวิ่งหลุดขึ้นมายืนได้นะครับ ถ้าเกิดหลุดขึ้นมายืนได้โอเคครับ ราคามีโอกาสกลับมาทดสอบ หนึ่งพันแปดร้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านก็มีโอกาสหลุดนะครับอ่ะอันนี้ภาพของวัน เดี๋ยวเรามาดูภาพของ สี่ ชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในภาพของภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเรายังมองว่าราคายังมีโอกาสหลุดลงมาถึง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ได้นะครับ อันนี้ต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ ใครที่เอ้ย หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ มาจากไหนลองไปติดตามในรายการกูติดทองเมื่อคืนก็ได้ครับ พูดไว้พอสมควรเลยเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ ก็เลยอาจจะขออนุญาตข้ามไปนะครับ ไปติดตามดูในรายการกูติดทองภาพกลางสัปดาห์ครับ นะเป็นรายการกลางสัปดาห์นะครับ ก็เป็นอัปเดตภาพสัปดาห์ เดี๋ยวพูดซ้ำเดี๋ยวมันจะเรื่องเดิมนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่าครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันลงมาทดสอบครับ ภาพระหว่างวันนะครับ ราคากำลังทดสอบแนวรับที่ผมได้พูดถึงตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่ง ผมคาดว่าราคาจะเคลื่อนตัวเป็นสามเหลี่ยมบีบตัวเข้ามานะครับ แต่อย่างที่ผมบอกถ้า หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ ตรงนี้ ขึ้นมาแล้วยืนไม่ได้ นะครับ คือขึ้นมาทดสอบฉันกลับตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วกระชากลง อันนี้จะลงแล้วพาหลุด นะ จะพาจะจะลงแล้วพาหลุดด้วยนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูการกลับมา retest ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่า retest มาแล้วหลุดขึ้นมานะครับ ก็ หนึ่งแปด ศูนย์ศูนย์นะครับ เล่นในกรอบนี้ไปก่อน นะ ซึ่งผมยังให้น้ำหนักของกรอบนี้ อยู่ นะครับ ในภาพสัปดาห์ผมมองอยู่สองกรณีนะครับ คือ sideway ออกข้างกับ หลุดลงมาทดสอบ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะครับ นะการทดสอบ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ มันผมมองผมมองอยู่สองกรณีคือ อาทิตย์นี้ sideway และอาทิตย์หน้ากระชากลงมาครับ แค่ในสัก สองสาม วันแล้วก็ซื้อกลับอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นเนี่ยอาจจะมีการกระชากแล้วซื้อกลับแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า มีโอกาสครับเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราต้องตามรับตัวนี้ก่อนครับ ถ้ารับอยู่ราคายกตัวนะครับ ก็ มารอดูพฤติกรรมแถวๆหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์อีกครั้งหนึ่งเป็นแนวสำคัญนะครับ แต่ผมให้น้ำหนักในกรอบนี้ นะครับ ให้น้ำหนักไปกรอบนี้ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดก็อยู่เฉยๆก่อนดีกว่าครับ จะรีบเข้ามา ถ้าเกิดหลุดเนี่ยจะมารีบรับระวัง เจ็บตัวได้นะครับ เพราะว่า เรายังไม่เห็นรับที่ชัดเจน หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ เป็นแค่คาดการณ์เท่านั้น นะครับเป็นแค่คาดการณ์เท่านั้นต้องย้ำอย่างนี้ก่อนนะครับยังไม่ใช่แบบเอ้ยถูกทดสอบแล้วชัดเจนแล้วว่าเอ้ยรับนี้เอายังนะครับใจเย็นๆมันอาจจะหลุดแบบหลุดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์มาหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ก็ได้ นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งแบบโอ้ยรีบ กระต่ายตื่นตูมราคากระชากหลุดลงมาเล็กน้อยฉันจะไปหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะครับตั้งสติก่อนนะครับหาพฤติกรรมราคาให้เจอก่อนว่ามันทำอะไรอยู่นะครับตอนนี้เราเล่นพฤติกรรมของการ sideway อยู่นะเพราะนั้นวางแผนปรับกลยุทธ์เล่นในกรอบ sideway นี้ไปก่อนนะครับ นะนี่ก็จะเป็นในส่วนของทองคำสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพในส่วนของ ยู เอส Index กันบ้างนะครับในส่วนของ ยู เอส Index ครับ ในภาพของวันเมื่อวานก็ปิดแดงลงมานะอ่อนค่าลงมานะครับ ก็เหมือนเดิมเมื่อวานเมื่อวานอ่อนค่าทองก็ลงนะครับอาการเดิมๆครับนะตอนนี้ตอนนี้บวกอยู่นะครับตอนนี้กระดาน ยู เอส บวกอยู่ ทองก็เหมือนทำท่าจะขึ้นกับเขาด้วยบ้างนะครับไซด์เวย์ในกรอบกับเขาบ้างนะครับนะก็ต้องตามดูพฤติกรรมให้ดีกันสักนิดหนึ่งนะครับภาพรวมของ ยู เอส Index ครับ ผมมองว่าภาพใหญ่นะครับภาพมันหลุดเทรนมาแล้วนะภาพมันหลุดเทรนมาแล้วนะครับก็รอดูครับพฤติกรรมการทดสอบแถวๆนี้ครับคือ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับแถวๆนี้ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะถ้ารับอยู่นะครับราคาปรับตัวในระยะยาวทองมีโอกาสที่จะปรับตัวลงในระยะยาวด้วยเช่นกันนะครับถ้า ยู เอส ปรับตัวขึ้นนะครับโดยที่จุดเกณฑ์สำคัญนะครับที่ทดสอบที่ผมให้แนวไว้คือ เก้าสิบสามจุดห้า ครับถ้าหลุดแนวนี้ขึ้นมาในระยะยาวได้ทองก็มีโอกาสปรับตัวลงในระยะยาวได้ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ สปอตอ่ะขออภัยครับทองคำแท่งสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของทองคำแท่งครับราคาเช้านี้อ่าราคาปรับตัวอยู่ที่ ขออภัยครับสองแปดศูนย์ห้าศูนย์นะครับ นะ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ มาจากไหนเงินบาทครับ แตะสามสิบสามบาทเข้าไปแล้วเช้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตัวเลขกันนะครับอยู่ยี่สามสิบสองจุดเก้าอะไรแถวๆนี้วนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องไปติดตามดูกันนะครับแต่ว่าก็ดีสำหรับคนเล่นทองคำแท่ง คนเล่น เก้าสิบหกจุดห้า ก็ถือว่าได้อานิสงส์ตรงนั้นไปนะครับเป็นตัวที่ มันได้พยุงราคาครับนะแม้ว่าจะไม่ได้ ไม่ได้พาในส่วนของแท่งขึ้นอะไรชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับแต่ต้องมองในมุมของสปอตเขาเขาปรับตัวลงมา ถูกไหม มันอยู่ทรงๆนิ่งๆได้นี่ก็เก่งแล้วนะครับถือว่าเป็นอานิสงส์จากเงินบาทแล้วดีแล้วครับนะแต่ว่าก็เดี๋ยวเวลาที่ทองเขากลับมาขึ้นนะครับแล้วบาท บาทเขากลับมาแข็งเนี่ย แน่นอนครับก็ก็ทรงๆอยู่แถวนี้เหมือนเดิมใช่ไหมแล้วมันมีสองปัจจัยเนี่ยทั้ง spot ทั้งบาทที่เป็นตัวแปรอยู่นะต้องติดตามทั้งสองตัวสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า ในภาพรวมนะครับราคาบีบตัวเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก็ ยังไม่แนะนำทำอะไรเดี๋ยวรอให้ spot กลับมายืนนิดนึงนะครับอย่างที่บอกครับหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ยังไม่รู้ว่าทองจะเล่นกันแนวไหนนะครับหาแนวเจอแล้วจังหวะได้แล้วเดี๋ยวไปหาจังหวะเข้ากันตรงนั้น นะครับ spot เข้า แท่งก็เข้านะครับแล้วถือไปเรื่อยๆนะครับผมยังมองเป้าที่จะกลับมา หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็คาดหวังครับว่าจะกลับตัวได้นะครับแต่ถ้าเกิดกลับตัวไม่ได้ในส่วนของ ยู เอส ก็ ปรับตัวแข็งค่าทะลุ เก้าสิบสามจุดห้า ขึ้นมาก็ต้องเตรียมตัวแหละครับว่ามันมีโอกาสที่จะกลับลงไป หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ได้เหมือนกันนะครับก็ มีทั้งสองมุมนะครับก็ฝากไว้พิจารณาแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของเงินบาทครับที่พูดถึงว่าเป็นปัจจัยสำคัญอยู่ตอนนี้นะครับราคาล่าสุดนะครับเงินบาท สามสิบสองจุดเก้าห้า ตีกลมๆซะสามสิบสามนะครับเห็นไหม นี่แหละครับคือตัวที่ทำให้ ทองคำแท่งไม่ร่วงไปด้วย นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมว่าด้วยอย่างที่ผมบอกคนที่แพนิคนะครับซื้อมาช่วงนี้สามบาท นะ จากโควิด ยังเหลืออีกบาทห้าสิบ ซึ่งทำไมเขายังไม่ขายเพราะโควิดมันก็ยังติดอยู่เท่าไหร่ครับตอนนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับ นิ่งๆทรงๆอยู่มาหลายวันละในตัวเลข หนึ่งหมื่นสามพัน นะเพราะนั้นไอ้ตัวบาทห้าสิบก็เลยยังไม่ถูกขายออกมานะครับเดี๋ยวถ้าเกิดโควิดดีขึ้นกว่านี้ลงมาถึงแบบ หลักพัน กลางๆพันคิดว่าบาทห้าสิบจะเทขายออกมาด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับจะพาปรับตัวลงมาข้างล่างนะครับซึ่งเดี๋ยวก็ต้องติดตามครับในส่วนของค่าเงินสหรัฐด้วยนะครับที่เป็นปัจจัยคู่กันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสหรัฐเขาแข็งค่าสหรัฐเขาปรับตัวขึ้นมาเนี่ย ก็แน่นอนครับ ก็มีโอกาสที่จะพาราคาขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับนะนี่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราวันนี้ครับใครชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ ในบทวิเคราะห์หน้านะครับใครที่รับชมกันอยู่ผ่านทาง YouTube ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวไปอัปเดตเพิ่มเติมกันครับขอบคุณครับ